เวิงว่างห่างไกล ลอยไปสุดฟ้า น้ำตาหลั่งริน หมดสิ้นจิตใจ ถามใจตัวเอง นั้นเป็นเช่นใด ถามใครสักคน สักคน มีไหม คนเดียวต้องยืน คนเดียวกล้ำกลืน มีใครเข้าใจ มีใครกี่คน ว่างว่างว่างเปล่า เพราะเขาหรือไร จะมีแห่งใด ให้ใจพึ่งพิง หัวใจอ่อนไหว หัวใจเปลี่ยนไป ถามใจจากใคร ถามใจ ตัวเรา
อืมไม่หมดเลยนี่แม่น้อยนี่ทำอะไร เออแม่นวลน่ะจัดดีหรือเปล่า ทำให้ดีๆหน่อยทำดีๆหน่อย อ้าวสวัสดีค่ะคุณด้า
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณด้าสวยจังเลยนะคะ
สวยจริงๆด้วยค่ะ
อุ้ยเธอสองคนนี่พูดมากจังเลยลงไปได้แล้วลงไปได้แล้วจะแปดโมงแล้วเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคุณด้าจะไม่ลองใส่ชุดนั้นให้ดูหน่อยเลยคะ
อืมแม่นวล
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณสะอาง ก็สวยดีนะคะ
สวยเหมือนเอามุ้งมาขีดทองเลยเนอะ
ไม่น้อยแกพูดอะไรของแกอะฮะ
เอะอะไรกันนะฮะ ทำไมไม่ลงไปอีกล่ะงานต้องเสร็จก่อนแปดโมงเช้าไม่ใช่เหรอ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะไปลงไปได้แล้วแม่น้อยแม่นวล
วันต่อๆไปต้องตรงเวลาด้วยนะ เด็กใหม่นั่นชื่ออะไร
ชื่อน้อยค่ะ
ดูแลเรื่องแต่งตัวด้วยถ้าสิ้นนี้รุ่ยร่ายเชียว เอาละแม่สะอางไปดูอาหารเช้าได้ละ แม่ดีใจจริงลูก
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้ก็เหลือแค่ทำปริญญาเอกต้องทำให้ได้นะ ต้องทำให้เหมือนคุณเพชร คุณเพชรเธอจบปริญญาเอกน่ะยังไม่เต็มยี่สิบสี่ด้วยซ้ำไป
แต่ด้าเรียนไม่เก่งเหมือนคุณเพชรนี่คะ
ก็ต้องพยายามสิลูก ใครๆเขาก็พูดทั้งนั้นน่ะลูกหมอโชคกับหมอพลอยศรีน่ะทั้งสวยทั้งเก่งทั้งสองคน
คุณแม่คะ คุณเพชรจะกลับมาพรุ่งนี้แล้วเหรอคะ
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้จ้ะเราจะโทรมาอีกทีหนึ่ง น่าดีใจใช่ไหมลูกที่พี่เขาจะมาร่วมฉลองกับเรา
ดีใจค่ะ ด้าไม่ได้เจอคุณเพชรตั้งสองปีแล้ว
ไม่รู้ว่าแม่สะอางเขาจะจัดห้องให้เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไงก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง ได้จ้ะ คุณพ่อคอยอยู่ที่ระเบียงนะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะไปดูอาหารเช้าแล้วก็จะถามสะอางเขาเรื่องห้องคุณเพชรด้วย ไม่รู้ว่าขาดอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวแม่คุณเพชรก็จะรำคาญเอา
คุณพ่อคะ
อืม
คุณแม่บอกว่าคุณพ่อมีเรื่องจะคุยกับด้า
เออ ก็ไม่มีเรื่องอะไรมากหรอกลูก เพียงแต่พ่ออยากจะบอกด้าว่า พ่อภูมิใจในตัวด้ามาก <laughs> แล้วนี่ก็คือรางวัล ที่ด้าทำให้พ่อแม่ไม่ผิดหวังในตัวด้า
ขอบพระคุณค่ะ
อืม รถยนต์คันใหม่ของลูก
ค่ะ
ด้าอย่าลืมนะว่าด้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว การเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าเรามีความรับผิดชอบมากขึ้น มีหน้าที่ต้องดูแลมากขึ้น ลูกต้องอย่าลืมว่า ลูกเกิดในตระกูลรัตนพงศ์ ตระกูลที่สูงส่ง มีค่าดังแก้วมณี ลูกมีหน้าที่ต้องดูแลและเทิดทูนวงตระกูลของเราเอาไว้
ด้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
พ่อเชื่อว่าด้าทำได้นะลูก
อาหารเช้าพร้อมแล้วค่ะ
ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อตามไป
ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคุณ เร็วเหลือเกิน
ยี่สิบเอ็ดปีแล้วที่เรามีด้าเป็นลูกคนเล็ก ยี่สิบเอ็ดปีที่ด้าไม่เคยทำให้เราต้องผิดหวัง
เมื่อกี้ฉันบอกยายด้าว่าจะต้องทำปริญญาเอกให้ได้ก่อนอายุยี่สิบสี่ ทำให้ได้อย่างคุณเพชรเขาทำ
อืม ทำให้เหมือนเพียงอย่างเดียวก็พอนะ อย่าให้เหมือนไปหมดทั้งสองอย่าง
เรด้าจบปริญญาตรีได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจบโทด้วยคะแนนยอดเยี่ยมในเวลาแค่ห้าปีเท่านั้นเองล่ะครับ ที่